ไผ่ที่เราเลือกใช้นะคะ เราจะไปทำตัวซุ้มนั่งเล่นนะคะเพื่อนๆ ทำงาน DIY อีกแล้วนะคะเพื่อนๆ ตอนแรกว่าจะไม่ได้ทำ แต่ตอนนี้ก็คือตัดสินใจทำแล้วล่ะค่ะเพื่อนๆ มันไม่มีที่นั่งเนาะ ที่สวนนะคะ วันนี้ก็มาตัดไม้นะคะ ก็ได้ไปเรียบร้อยแล้วนะคะ ลำหนึ่งก็ตัดได้เป็น4ท่อนนะคะเพื่อนๆ สำหรับไผ่ตงดำนะคะ ช่วงนี้ก็ลมแรงมากๆเลยค่ะเพื่อนๆ เนี่ยค่ะ ก็ไปตัดไม้ตงดำมาได้4ท่อนนะคะเพื่อนๆ เนี่ยค่ะ ความยาวก็2เมตร60เซนนะคะ เพราะว่ากะจะสูงจากพื้นประมาณ50เซนนะคะ ที่เหลือก็จะทำในส่วนของหลังคาค่ะ ตรงนี้ก็เว้นไว้ในส่วนของหลังคาเพื่อที่จะบากไม้นะคะ เพื่อนๆ ก็ลองดูครั้งแรกเหมือนกันนะคะสำหรับซุ้มไม้ไผ่นะคะ เอาไว้นั่งเล่นนะคะ ก็จะทำบริเวณนี้นะคะเพื่อนๆ นี่บริเวณข้างกองปุ๋ยนี่นะคะ โอเคค่ะ ไปดูขั้นตอนต่อไปกันเลยค่ะ ตรงนี้ก็จะเตรียมสำหรับขานะคะ ขาค้ำยันที่นั่งนะ จริงๆก็จะเอาแค่6นะคะ ตัดมาเผื่อเป็น7นะคะ นี่ก็ในส่วนของเสานะคะ ที่ตัดไม้ตงดำมา พอมาถึงตรงนี้เราก็จะมาบากตรงหัวเสานะคะ บากตรงหัวเสาเพื่อที่จะเอาไม้ทำขึ้นคานนะคะ เดี๋ยวทำการบากกันเลยค่ะ การบากหัวเสาก็เลื่อยก่อนนะคะเพื่อน เลื่อยให้ทะลุนะคะ แล้วก็เอามีดพร้านะคะ มีดพร้ามาผ่าตรงนี้ตรงนี้นะคะ ก็ให้เป็นร่องข้างใน นี่ทำเสร็จแล้ว4เสานะคะเพื่อนๆ ขานเพื่อนพอจัดเจาะด้านบนนะคะ เจาะด้านบนเสร็จแล้วก็มาเจาะตรงกลางด้านล่างนะคะ เพื่อจะทำเป็นราวนะคะ ราวขั้น ทำเป็นที่นั่งนะคะ ชั้นนี้ ข้างบนก็จะเป็นคานนะคะ ข้างล่างก็เป็นคานล่างสำหรับที่นั่งนะคะ จะได้ประมาณนี้นะคะสำหรับเสาสีเสา ไปดูขั้นตอนต่อไปค่ะ เพื่อนมาถึงขั้นตอนนี้นะคะ วันนี้หนาวมากค่ะเพื่อนๆก็จะทำการวัดนะคะให้เท่ากันนะคะ จะเอาขนาดเท่าไหร่แล้วก็วัดเท่านั้นนะคะ สำหรับ ซุ้มของเรานะคะเราจะเอาขนาดเท่าไหนแล้วก็วัดเท่านั้นนะคะ สำหรับซุ้มของพี่นะคะ จะเอาขนาดประมาณ2 คูณ 3 เมตรนะคะ ก็จะได้ประมาณนี้นะคะ อันนี้คือ เอาตลับเมตรแล้วก็เอาไม้มาทาบนะคะ เพื่อที่จะให้เท่ากันที่สุดไม้นี่ก็ขนาดเท่าๆกันนะคะ เพื่อที่จะให้แบบ ความคลาดเคลื่อนน้อยที่สุดนะคะ ก็มาถึงขั้นตอนนี้ก็ จะทำการเกลี่ยดินนะคะเพื่อนๆ เนื่องจากดินมันไม่เท่ากันเนาะ ก็จะแบบ เกลี่ยดินให้เท่ากันก่อน แล้วก็ค่อยทำการขุดหลุมนะคะ ขุดหลุมฝังเสานะคะ ฝังเสาขึ้นมา ค่ะ ไปต่อกันเลยค่ะ เพื่อนๆพอมาถึงตรงนี้ก็ตั้งเสาขึ้นก่อนนะคะ แล้วก็ เอาคานใส่นะคะ เสียบคานใส่ตรงที่เราเจาะไว้นะคะ แล้วก็ จะทำเป็นอีกเหมือนตะแคร่นะคะทำเป็นขุดเสาเสาแล้วก็ เอาคานมาใส่อีกนะคะ เสาที่เตรียมไว้เนี่ยค่ะ โอเคค่ะ ก็ไปเจอขั้นตอนต่อไปค่ะ ค่ะ พอมาถึงขั้นตอนนี้นะคะเพื่อนๆแล้วก็ ตัดเสา ขนาด เท่ากันนะคะ ประมาณ50-60 เซนนะคะ เพื่อที่จะฝัง ลงไปในดินสัก10 เซนแล้วก็ อีก50 เซนก็ขึ้นมาจากพื้นดินนะคะ นี่ ก็ได้ประมาณนี้นะคะเพื่อนๆ เสร็จแล้วก็ ทำให้เท่าๆกัน แบบนี้ค่ะ พอได้แบบนี้มา ขั้นแรกนี่พี่ก็ จะเจาะรูนะคะ นี่ใช้สว่านเจาะนะคะ สว่านเจาะรูเพื่อที่จะสอดลวดเข้าไปแล้วก็มัดคานนะคะ มัดคานแล้วก็ ตอกตะปูอีกรอบหนึ่งนะคะ น่าจะเป็นตะปู3นะคะ เพื่อที่จะได้แน่นหนามากขึ้น โอเคค่ะ พอมาถึงขั้นตอนตรงนี้ก็ ไปดูขั้นตอนต่อไปค่ะเพื่อนๆ พอมาถึงขั้นตอนนี้นะคะ ก็ ใช้ทั้งลวดทั้งตะปูนะคะ ค่ะยึดกับเสาต่างๆนะคะ กับเสาแล้วก็คาน ที่เหลือก็ต้องไปผ่าซีกไม้ไผ่นะคะ มาทับลงไปอีกชั้นหนึ่งนะคะ เป็นที่นั่งนะคะ ทีนี้ก็จะใช้ตะปูเล็กนะคะ ตอก เข้าไปตามจุดนะคะ นี้ก็ เป็นขั้นตอนสุดท้าย ที่เหลือก็จะเป็นหลังคานะคะ ค่อยต่อเติมไปทีหลัง สำหรับซุ้มนั่งเล่นนะคะ ไม้ไม่พอก็เลยไปตัดมาอีกนะคะเพื่อนๆ นี่ นะคะ ก็จะได้ไม้ขนาดยาวตัดมาอีก10 ลำนะคะ แต่ว่าแต่ละลำก็ยาวประมาณ20 เมตรขึ้นนะคะ ได้ไม้ขนาดยาว ก็ได้แบ่งท่อน ลงมาก็สะดวกนิดนึง จะได้ปริมาณเยอะ นิดนึง โอเคค่ะ ไปดูขั้นตอนต่อไปค่ะเพื่อนๆ มาถึงขั้นนี้ก็ มาผ่าซีกไม้นะคะเพื่อนๆ เนี่ยค่ะ ไม้ที่ตัดมา มาผ่าซีกเพื่อที่จะ ให้เรียบนะคะ เป็นพื้นที่นั่งนะคะเพื่อนๆ นี่นะคะ ค่ะไปดูขั้นตอนต่อไปค่ะ หลังจากผ่าซีกเสร็จแล้วค่ะ เพื่อนมาถึงตอนนี้ก็ ทำพื้นเสร็จแล้วนะคะ นี่ ค่ะ ก็เหลือแค่หลังคานะคะสำหรับซุ้มไม้ไผ่ของเรานะคะ ก็จะได้ประมาณนี้นะคะ ก็เหลือหลังคานะคะ ก็ไปดู ทำขั้นตอนตอนหลังคากันเลยแล้วกันค่ะ อันนี้ก็คือทำคนเดียวนะคะเพื่อนๆ อันนี้ทำมาประมาณ 3 วันแล้วนะคะ รวมตัดไม้นะคะ ก็ได้ประมาณนี้นะคะ ก็ไม่ยุ่งยากเกินไปนะคะเพื่อนๆ ขนาด2คูณ3เมตรนะคะ อันนี้2คูณ3เมตร เอาไว้เป็นที่นั่งพักผ่อนหย่อนใจ นั่งเล่นนะคะ ช่วงนี้ก็จะเป็นหน้าหนาวมันก็จะไม่ต้องรีบร้อนเท่าไหร่นะคะ แต่ก็ต้องทำหลังคานะคะ กันแดดกันฝนนะคะเพื่อน โอเคค่ะ ไปดู ขั้นตอนการทำหลังคากันต่อไปค่ะ เพื่อนๆพอมาถึงตรงนี้ก็ จะมาทำในส่วนของโครงหลังคานะคะเพื่อนๆ ตอนนี้ก็มีการก่อไฟนิดนึงนะคะเพื่อนๆหนาวมากค่ะ เดือนธันวาวันนี้วันที่ 19เนาะค่ะเนาะ19ธันวา2567หนาวมากๆเลยค่ะจำเป็นต้องก่อไฟผิงนิดนึงค่ะ เช้าๆประมาณ6 โมงเช้า เพื่อนวันนี้ก็ได้ประมาณนี้นะคะ ขั้นตอนต่อไปก็ จะยกคานขึ้นแบบนี้นะคะเพื่อนๆแล้วก็ ไปดูขั้นตอนต่อไปกันเลยค่ะ ตัวนี้ก็จะใช้ลวด มัดอีกชั้นหนึ่งนะคะ แล้วก็ใช้ตะปู ส่วนใหญ่ก็จะใช้ลวด ค่ะ ค่ะเพื่อนๆมาต่อกันค่ะ วันนี้วันที่ 20 ธันวา 2567 ค่ะ อากาศหนาวเช่นเดิมนะคะ ช่วงนี้ก็ 6 โมงเช้านะคะเพื่อนๆ ค่ะมาถึงขั้นตอนนี้ก็ขึ้นโครงหลังคาเสร็จแล้วนะคะวันนี้ เสร็จก็ยังไม่เสร็จดีอะค่ะเพื่อนๆเดี๋ยวต้องหา ลายขวางไปอีกนะคะเพื่อนๆว่าจะหาตัว ลายขวางมาตัดอีกแล้วค่อยหาผ้า จะไม่ได้ใช้ หญ้านะคะจริงๆอยากได้หญ้าแต่ว่ามันไม่มีนะคะก็ว่าจะไปซื้อ ผ้าใบนะคะผ้าใบมากาง นะคะเพื่อน ถ้ามีหญ้าก็จริงๆอยากได้หญ้าแหละแต่หายากซะเหลือเกินก็ เดี๋ยวต้องซื้อผ้าใบมากางค่ะเพื่อนๆโอเคค่ะ ก็เสร็จแล้วนะคะแบบคร่าวๆนะคะเพื่อนๆ ค่ะเพื่อนๆก็จะกางผ้าใบชั่วคราวก่อนนะคะก่อนจะทำหลังคา จริงๆก็อยากจะได้หญ้าล่ะค่ะ ก็ เดี๋ยวดูก่อนว่าได้ผ้าใบผืนใหญ่พอบางทีก็จะเอาผ้าใบเลยนะคะ ผ้าเต็นท์นะคะ หรือถ้าไม่ได้ผ้าเต็นท์ก็คงจะเดี๋ยวจะต้องได้หาหญ้าล่ะค่ะ ค่ะ ช่วงนี้ก็ นะคะ ขอจบคลิปเพียงเท่านี้ก่อนแล้วค่อยดู ขั้นตอนต่อไปว่าจะทำอะไร อีกนะคะ นอกจาก ซุ้มนั่งเล่นนะคะวันนี้หนาวมากค่ะเพื่อน หนาวมากๆก็ ก่อไฟผิงค่ะเพื่อนๆเช้าหนาวมากเลยค่ะเพื่อนๆต้องก่อไฟ ผิงนะคะ หลังคาก็ชั่วคราวก่อนนะคะเพื่อนๆใช้ผ้าใบกาง แบบนี้ก่อนนะ ก็ยังไงก็ เอาไว้เพียงเท่านี้ก่อนนะคะสำหรับ ที่นั่งเล่นนะคะ ก็ คร่าวๆก่อนนะคะเพื่อนๆสำหรับหลังคาถ้าทำเสร็จแล้วเรียบร้อยดีแล้วเดี๋ยวก็จะอัปเดตให้เพื่อนๆชมอีกรอบนะคะ วันนี้ก็ ขอตัวไปเพียงเท่านี้ก่อนนะคะเดี๋ยวดูคลิปต่อไปกันนะคะสำหรับคอนเทนต์ต่อไปค่ะ เจอกันกับต้นไม้สบายใจค่ะ